ความหวานของเรามันแบบทำให้เกิดฉายาแห่งปีขึ้นมาเลย
ค่ะก็
ขอบคุณมากครับ คือไม่คิดว่าจะมีฉายากับเขานะครับ เป็นแบบทางพี่ๆนะครับ นักข่าวตั้งให้ใช่ไหมครับ ก็อยู่มาในวงการมาสิบปีก็เพิ่งจะมีฉายานะครับ
ค่ะ
ฉายาอะไรนะ คู่หวานน้ำตาล
อ่ะ คู่หวานน้ำตาลท่วมแห่งช่องเอ๊ะท่วมช่อง
ท่วมช่อง ครับ
ใช่
ดีนะครับ เป็นฉายาที่
ก็ก็น่ารักดีค่ะ
น่ารักดีครับ ขอบคุณมากครับ
น้อมรับไหมคะ
ฮะ
น้อมรับไหมคะว่าหวานท่วมช่องจริง
ค่ะ ก็หวาน
น้อมรับครับครับ
เออหวานค่ะค่ะ
ก็เป็นอยู่ช่องเดียวกันด้วยแหละ แล้วก็เลยแบบ
อ่า
พี่ๆก็เลยตั้งให้นะครับ
ค่ะ
น้อมรับครับผมขอบคุณมากครับ
เหมือนคนให้ความสนใจคู่เรามาแบบตลอดปีที่ผ่านมา
ครับ
หืมว่าไงนะ
มีคนให้ความสนใจ
คู่ของเรา
อ๋อค่ะก็ดีใจค่ะก็แบบว่าคนแบบให้ความตอบรับที่ดีมากกับเกี่ยวกับเรื่องแบบคู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นบล็อกหรือว่าจะเป็นแบบแค่กระแสคู่โดยรวมก็ดีใจ
ๆ ตอนแรกคิดไหมว่าคู่เราจะได้ฉายา
ไม่คิดเลยครับ
ไม่ค่ะ
ไม่คิดเลยเราเราก็ปกติของเราแต่ว่าไม่ก็ไม่คิดว่าจะแบบติดอยู่ในสิบอ่าฉายาแห่งปีอะไรเงี้ยฮะก็ขอบคุณมากๆครับ
มีฉายาการันตีหลังจากนี้จะต้องแบบหวานไปเรื่อยๆ คงความหวานไปไหมคะ
ไม่เกี่ยวหรอกค่ะก็ก็เอาตามความเป็นธรรมชาติค่ะ
ไม่เกี่ยวครับ ใช่ครับ เราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับ มันก็อาจจะมีแบบ
อ่า ค่ะ
หวานบ้างขมบ้างตามภาษาเราอะฮะ แต่ว่าก็ก็เป็นปกติของคนที่คุยกันคบกันครับผม
แต่แฟนๆก็มากระหน่ำคอมเมนต์แซวในไอ
ไม่กด
อ๋อ
จีกันเยอะนะคะ
ใช่ค่ะก็
ครับ
อืม
ก็มาเรื่อยๆนะ
โอ้วันนี้ก็ มาเรื่อยๆครับ ก็ก็ทำ vlog ตามกันมาด้วย แล้วก็มี feedback ที่ดีจากหลายๆคนนะฮะก็ยอดวิวก็แบบก็เยอะทุกๆ อี พี นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็ชื่นชอบคู่เรานะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ไม่กดดันใช่ไหมคะที่ได้ฉายาคู่หวานแล้วหลังจากนี้ก็ต้องหวานตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เย่ ไม่ค่ะแล้วก็อืมจริงๆเราก็เป็นของเราแบบเนี้ยแหละแต่เพียงอาจจะแบบสิ่งที่แสดงออกไปหรือว่าลงสื่ออะไรให้คนเห็นมันก็ดันไปเป็นมุมที่ดีไงคะ
ไม่ครับ ใช่ครับ
เออ
อ๋อแสดงว่าก็
มุมที่ไม่ดี มุมที่ไม่ดีเราก็เก็บเอาไว้ครับ <laughs>
มุมที่ไม่ดีก็มีค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เปิดเผยออกมา
อ่าฮะมีบ่อยไหมคะมุมนี้
โอ้โห
โอ้ <laughs>
ก็ก็ประมาณนึงครับ ประมาณนึงได้อยู่ครับ
ก็ได้อยู่ค่ะ
อ่าฮะ
สามวันดีสี่วันไข้อะไรเงี้ยครับผม
เป็นเรื่องปกติเอ้ยว่าไป
<laughs> เยอะเยอะไป
แต่พอหวานกันทีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยกลัวไหมจะมีคนแบบเลี่ยนอ่ะแบบมันๆอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีอยู่แล้วครับ มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว มันก็มี
อืม เรียนกันเอง
ใช่ มันก็มีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบอยู่แล้ว แล้วก็ก็เข้าใจอยู่แล้วฮะ
อืม
แล้วก็ก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ก็นำแต่สิ่งที่แบบ
อืมเราก็เป็นในแบบของเราแล้วเราก็คืออย่างบล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นทางเลือกของคนว่าเขาอยากจะดูหรือไม่ดูมากกว่าค่ะ
เป็นกำลังใจให้เราอะไรเงี้ยครับ
เตรียมเตรียมใจรับมือไหมถ้าเกิดว่ามีคนแบบเออแบบว่า เอ้ยเราหวานกันเกินไปเออ
รับมือยังไงอะไรเงี้ยเตรียมรับมือยังไง
เตรียมรับมือคนหมั่นไส้เราไหม
โอ้ยคนนี้เขารับมือเก่งอยู่แล้วครับ เขาเป็นคนที่บอกว่าอะไรที่แบบไม่ดีก็ที่รักก็ทิ้งไปบ้างอะไรเงี้ย ก็เลือกแต่สิ่งดีๆมาก็ได้ครับ แต่ว่าอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่แบบเตือนเราหรือว่าติเราอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็เราก็ดูว่านี่เห็นไหมดูแลดีมาก
ทำหน้าหน่อย
นะครับ
หวานโอ้
เนี่ยคนทางบ้านคนทางบ้านแบบอีเลี่ยนแล้วบางคนเลี่ยนแล้วนะแต่เราก็ทำของเราไปอย่างนี้
เออ
<laughs> ฮะ
จริงๆ อย่างใน vlog ก็คือเป็นเป็นสไตล์เราอยู่แล้วแบบนี้
ใช่
อืม
เป็นไลฟ์สไตล์เรา
ครับเป็นสไตล์ของเราอยู่แล้วครับ ตั้งแต่เราทำ อี พี แรกเลย จนตอนนี้ประมาณ อี พี อะไหรนะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้าแล้วก็มันก็เริ่มแบบ real ขึ้นเรื่อยๆครับ แรกๆอาจจะมีความแบบเกรงๆกล้องบ้างอะไรบ้าง
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นแบบเป็นตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
อืมใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะอย่างล่าสุดไปงานแต่งเราไป
อ๋อ
อ่าใช่ค่ะ
รับช่อดอกไม้มา
เป็นไอเดียของคนนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็เป็นไอเดียที่ว่าคือช่วงหลังๆเนี่ยมีงานแต่งเยอะมากๆ แล้วก็เพื่อนเราแต่งพอดีครับ
อ่าใช่ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากทำสัก vlog หนึ่งที่แบบเป็น mission ไหมว่าแบบเราไปแย่งช่อดอกไม้กันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
นะครับถ้าแย่งได้ก็แบบเออน่าจะตลกตลกดีอะไรเงี้ยฮะแล้วเขาก็แบบจริงจังมากถอดรองเท้าไปแย่งช่อดอกไม้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็แย่งได้จริงๆด้วยครับ
ค่ะ
เออทำไมถึงขั้นลงทุนถอดรองเท้าล่ะคะน้องมาลีคือแบบ
ก็รอดูค่ะ ค่ะ
ต้องได้แล้วหรือยังไง
ก็คิดว่าไหนๆเราก็จะถ่าย อี พี นี้แล้วถ้าไม่ได้ก็อายค่ะค่ะ
เออ
อืม
ก็เลยพยายามทำให้เต็มที่
เออ
เออ
แต่รู้ใช่ไหมคะว่าการรับช่อดอกไม้ได้คือต้องเป็นเจ้าสาวคนต่อไป
ความหมายของมันก็คือว่า
ก็นี่ไงคะเราพิสูจน์ทฤษฎีไงคะว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
เออ
อันนี้คือบอกกันหรือบอกเรา
กันว่าไงคะ
ก็รอดู
การกดดัน
รอดูแล้วกันค่ะ
อย่างในอย่างในบล็อกก็เห็นบอ
กดดันไหมคะ
ครับ
กว่าได้ถามกันแล้วว่าอยากแต่งกับเขาหรือเปล่า แต่กันไม่ได้ตอบ
อ๋อ
อ้าวตอบงี้เลยเหรอ
เอาเอา
อื้อหือกดดันด้วยอะคือคือว่าคือ
โอ้โห
เอ่อ
ถ้าเป็นแบบถ้าดีก็เรื่อย
คือหมายถึงว่า รับดอกไม้มาแล้วจะแต่งกับเขาหรือเปล่าคือคนที่เราจะแต่งอะฮะเราก็ยังไม่ได้มองคนอื่นอยู่แล้วนะครับ
ๆอืม
แต่ว่าถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยก็คงยังไม่ได้คิดอันนี้คือเราก็แบบไปเรื่อยๆก่อนก็ศึกษากันไปเรื่อยๆ
อ่า
นี่รอรอหาเลิกเลยหรือยังคะ
ก่อน
โอ้โห
ที่รักดูเขาถามดิ
เลิกค่ะวันเลิก
หาเลิกแล้วว่า
ไม่ค่ะ ก็คือตอนนี้ก็ต่างคนต่างแบบทำงาน ก็อยู่เป็นแบบ
อืม
คือเอาง่ายๆ มันเพิ่งผ่านช่วงที่เหมือนแบบปรับตัวเข้าหากัน เพิ่งจะมาเริ่มเจอกันตรงกลางอะไรเงี้ย ที่มันผ่านช่วงโปร
ครับ
ผ่านช่วงทะเลาะอะไรไปแล้ว มันก็เหมือนแบบเพิ่งจะมาเริ่มแบบสงบเนาะเราก็
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มเสถียร
เออ
ในระยะหนึ่งในระยะหนึ่ง
ใช้คำว่าเสถียรค่ะก็คือ
นะครับเราเพิ่งคบกันยังไม่ถึงปีเลยครับก็ก็ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปครับไม่รีบครับผม
ดูไปเรื่อยๆ มีเวลายังไม่แก่
ทำงานเก็บตังค์ก่อนครับเพิ่งทำบ้านเสร็จให้พ่อแม่ใจเย็นครับ
แต่ก็ไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกัน
ก็มีเจอบ้างอยู่แล้วค่ะ
มีครับ
มีเรื่อยๆ
ก็มีนัดทานข้าวกับพ่อแม่เขาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
กับพี่กันนะครับ กับครอบครัวน้องมาลีเป็นไงบ้างคะ
ไปครับก็พ่อแม่เขาน่ารักมากครับก็เพิ่งไปเอ่อ Happy Birthday คุณพ่อเขามาไปกินข้าวด้วยกันมาครับ
อืม
อืม
ก็ speak English
ค่ะ
Speak English
อย่างเดียวเลยครับผม
อืม
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ประมาณนี้
มากครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แหละเรียวไป
ทำหน้าไม่ถูก